สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ อันนี้มาดูผักหวาน ผักหวานแถวนี้ โอ้โห เก็บทุกปีปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้เอาใบมันออก มันก็เลยไม่ยังไม่ออกเนาะ ต้องรูดใบมัน ต้องรูดใบมันออก มันจะได้ออกง่ายเนาะ แต่ไม่ค่อยมีเวลา ยังไม่มาทำเนาะ รูดใบมันออก แล้วก็ตัดแต่งกิ่งนะคะ ตัดแต่งให้มัน นี่แหละ ถ้าเด็ดยอดมันมันก็จะเกิด ตัดแต่งกิ่งด้วย เพราะว่าเป็น ถ้ามันธรรมชาติมันก็นานเนาะ นานกว่าจะได้เก็บ แล้วก็แต่งให้มัน นี่มาแต่งกิ่งผักหวาน ให้มันออก ต้องรดน้ำมันด้วยนะคะ เราก็เอาไว้แบบนี้แหละ เดี๋ยวมันก็จะออกยอดนะคะ แทงยอดออกมา เราจะเด็ดหมดบ่เนาะ ต้นใหญ่ขนาดนี้ ต้นผักหวาน ต้นดอกคอนแคน แก้วมังกร เลาะกับสวนมัน มันก็ยังไม่ได้ขุดนะคะ สวนนี้ ขุดไปหลายสวนแล้ว อันนี้จะเป็นสวนที่ติดกับถนน โอ้ พาไปชมสวนมันสำปะหลังนี่แหละ มาบ้านก็แบบนี้แหละเนาะ ทำแต่งาน นี้มาหาดูก็คงจะขุดไม่ได้แล้วล่ะ เพราะว่าดินมันแข็งแล้ว ดินสวนมันนี้ โห ต้องได้ใช้รถไถแล้วล่ะ รถไถไถ แล้วก็มาจัดตัดลำ ตัดลำก่อน เดี๋ยวค่อยเอารถไถมาไถ ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ ปลูกไว้เลาะเลาะเลาะไป สวนนี้ไม่ค่อยงาม พันมันก็กูดกูด ใบหงิกใบงอหมดแหละ มาชมสวนผักหวาน ต่อ นี่แหละปลูกน้อยนาไว้ โอ้ ยังไม่มีอะไรเกิด เพราะว่าใบมันยังเยอะอยู่ ลำต้นมีพี่เลี้ยง โอ้ ต้นนี้ถือว่าดกมากเลยนะคะ ตอนที่ได้เก็บ มีใบเต็มเลย สีเหลืองทอง น้อยหนาไม่ได้มาเก็บมันก็เลยดำหมด ถ้าเราลูดใบมันออกมันก็จะเกิด ว่าลำต้นมันสมบูรณ์ อยู่ในสวนที่นะคะติดกับเขา ยังไม่ออกดอก เพราะว่าเราไม่ได้ทำ ลิใบมัน มันจะปลูกใส่ท่อนะคะ ปลูกใส่ท่อ เรียงเรียงกันไปเลย ต้นนี้จะออกดอกเยอะ สูงสูงยังไม่เกิด ดอกก็ยังไม่มี คงจะเป็นตามฤดูกาลแล้วล่ะ เพราะว่าเราไม่ได้มาตัดแต่งกิ่ง สวนมัน ดินแตกเพิดอยู่ มาบ้านสวนนะคะ วันนี้บรรยากาศก็ดีดีนะคะ ใกล้ค่ำแล้ว แล้วก็มาเลาะดูสวนมัน ดูสวนผักหวาน ต้นลิ้นจี่ ว่าจะมา ลิลิเอาใบผักหวานออกให้มัน เกิดเนาะ ให้มันเกิด ถ้าเราไม่เอาใบมันออกมันไม่เกิดเด้เนาะผักหวาน ปลูกใส่ท่อแล้วก็มีน้ำ อันนี้พี่เลี้ยงจะใหญ่กว่าแล้ว พี่เลี้ยงจะใหญ่กว่าแล้วเนาะ อันนี้บ้าน สวนนี้เราไม่ได้ปลูกเยอะเท่าไหร่ นี่แหละที่ปลูกน้อยนาแซมผักหวานนะคะ มันก็จะหวานแล้วก็ลำไยด้วยนะคะ มีต้นลำไย ปลูกใส่ท่อแล้วก็เราก็จะมีน้ำนะคะมา อันนี้จะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ปลูกประมาณยี่สิบนะคะ ยี่สิบกว่าต้น พอได้อยู่ได้กินเนาะ สวนนี้เรา ไม่ได้ตัดตัดแต่งกิ่งมันก็เลยยังไม่ออกนะคะ มันอยู่ในสวน ข้างในนู่นเนาะที่ผักหวาน เราเก็บขายนะคะ ไม่ได้สวนนี้นะคะ สวนนี้จะปลูกมันสำปะหลัง ปลูกมันสำปะหลังแล้วก็ปลูก ผักหวานนะคะ เป็นแถว เพราะว่าเราไม่ได้มาตัด ต้องได้ลิใบมันออกเด้เนาะ อันนี้จะต้องได้มาตัดเพราะว่า มันอยู่ต่ำกว่าพี่เลี้ยงแล้วนี่ พี่เลี้ยงใหญ่ โอ้ ต้องได้มาตัดพี่เลี้ยงออกแล้วนี่ต้นลำไยใหญ่กว่า เยอะแล้วนี่ โอ้ ที่แรกนะคะ เราจะไม่ตัดเพราะว่าเราจะเอาไว้เป็น ที่ขึ้นเนาะ เราจะเอาไว้เป็นที่ขึ้น เอาผักหวาน ผักหวานมันสูงปวกก็ขึ้นเต็มเลย แต่ว่ามันใหญ่เกินแล้วนี่ต้นลำไย เราต้องได้ ตัดนะคะ ให้ผักหวานมันเกิด เนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอามีดมาซอยนะคะ ต้น ลำไยออก เพราะว่าผักหวาน มัน <laughs> อยู่ใต้ต้นลำไยแล้ว ต้นลำไยมันมันสูงเกินเนาะ สูงเกินเราก็ต้องได้เอาออกแล้วล่ะ ที่เลี้ยงผักหวาน อันนี้ก็จะปลูกมันสำปะหลังนะคะ สวนนี้ยังไม่ได้ขุด ออกสู่ถนนนะคะ นี่แหละ ที่ก็อยู่ติดกับเขา ติดกับป่ากับเขา ติดกับสวน ยางพารานะคะ แต่ยางพาราเป็นของเพื่อนบ้าน แม่เจ้ยก็จะนี่แหละปลูกมันสำปะหลังเลาะเลาะริม แล้วก็ปลูกผักหวานเสริมนะคะ ผักหวานจะเป็นสองฝั่ง แต่แถวนี้ยังไม่เกิดเลยเนาะ เพราะว่าต้นพี่เลี้ยงมันใหญ่เกินหมดแล้ว ก็ผักหวาน ก็มัน อะไรก็อยากได้เนาะ ปลูกใส่ ไปทั่วเลย โอ้ ต้องได้มาทำให้พี่เลี้ยง พี่เลี้ยงใหญ่กว่า มันสำปะหลังก็เนาะ นี่นะคะ ดินแตกระแหงอยู่ น่าจะได้อยู่ นู่นนะคะ ต้นผักหวาน สุดยอดเลย เพราะว่า ต้นลำไยก็จะล้อมรอบไปด้วยเนาะ ไม่ได้แล้วต้องมาตัดแต่งกิ่งแล้ว ให้ต้นลำไยมัน ต้นผักหวานมันอยู่ใต้แล้วตอนนี้ แต่ว่าเกิดทุกต้นอยู่เนาะ ถ้าเรามารีใบมันมันก็คงจะได้นะคะ ถ้าอันนี้ก็ ต้องกินในสวนที่ลูกชายปลูกก่อนอันนี้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะใครอยากจะได้ต้นผักหวานไปปลูกก็จะทำแบบนี้นะคะ ปลูกใส่ท่อ พอมันโตขึ้นท่อก็แตกระแหงแล้วนี่เพราะว่านะคะ มันก็คงจะมีรากนะคะ เต็มไปหมดแล้วเนาะค่ะเอาไว้ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ท่านใดที่อยากจะปลูกผักหวานก็นี่ค่ะ ใส่ท่อแบบนี้นะคะ แล้วก็รดน้ำใส่ปุ๋ยเนาะค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ